มีเท่านั้นมัน อืม ทักทายสบายดีและก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ตามเข้ามาส้มแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจนะ มื้อนี้อมให้มาสูตรเก่าเลยทุกคนเลยมามื้อนี้สายเดียวมามื้อนี้นะ เดี๋ยวสิเฮาพาหึงไหก่อนมื้อนี้ โซนยังมีเลี้ยวยังโซนหน่อยนึงนะมื้อนี้มา คือว่าละสายเดียวช่วงนี้ พระเอกค่อยไม่ได้มานำช่วงนี้นะเป็นช่วงงานบุญงานแต่งหลาย อันพระเอก แอล ห้า จี มันไม่ได้มานะแต่จิต มื้อนี้กาเพิ่นค่าหุ้มกองมื้อนี้จะไปเล่นลิ้นเหล้า บุญลิ้นเหล้าไอ้พุทธละบุญมันต้นเพิง มื้อแรงค่อยกับว่าสิไปได้ เพราะว่าเขาตกเป็นคุ้มนะ ถ้าคุ้มเลยคุ้มหนึ่ง คุ้มหนึ่งนะเฮิรนเฮิรนละคนนะไปนะคันเฮิรนหนึ่งบ่ไปก็เก็บเงินห้าสิบพัน คนละห้าสิบพันกีบแต่ว่ามื้อแรงค่อยก็ต้องไปนะ ไปเลยกาสีท้ายบรรยากาศการลิ้นเหล้าแห้งกินเหล้านะ บุญบังไฟอะไรประเภทนี้ พอบ้านใกล้ๆบ้านนะเป็นบ้านศรัทธาเดียวนะ ก็เลยไปแต่จิตเพิ่น น่าจะไปแล้วเพิ่นเอาไปตู้ชิ้นควายก่อนเพิ่นเอา เพิ่นมาส่งคอยแล้วก็มือแต่ว่าคอย อ่ะสู้เวสู้งานต่อมื้อนี้ น่าจะมื้อแรงพุ่นละได้ไปก็ได้ตอน มื้อนี้ออกมาตอนตอนบ่ายนะตอนบ่ายนะให้เวการก่อน ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนเบิ่งไหก่อน ว่ามันสิฮอดเจอละได้ครึ่งหนึงก็ได้ มีแม่นครึ่งนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเคยจะแล้วละ มามันนี่ก็ใช้เครื่องทันสมัยนิดนึงได้ตัดมันนี่ ใช้จักรตัดไม้นะพอมันไหวเนี่ย เอาขวานซ้านะทุกคนซ้อมมาแล้วเรียบร้อยจักอะไรไปเบิ่งก่อนบัดนี้นี่ ปูมันต้นไป ปูไปก็ได้ครึ่งหนึง ย่างหมดแล้วนะ ฮื้อไปก่อนฮื้อไปน้ำปูไปน้ำ นี่ นี่แหละ เดี๋ยวสิจูดก่อน พอมันอากาศมันลมเนี่ยจูดกองหานี่นี่ กองเฮียนี่เดี๋ยวจูดไว้ โอ้ นี่ นี่แหละใช้ถ้าเครื่องทันสมัยได้ไหมได้ ตัดไปก่อนนี่เดี๋ยวติดจักก่อนนะ เดี๋ยวหาปุ่มเครื่องติดจักก่อน มันติดเนี้ยเลยตอนแรกๆติด ดึงสองบาทบ่ติดเลยเดี๋ยวลองติดมันก่อนนะ มาติดมันก่อน กดลิ้นก่อน บางไม้มันถือขี้ดินโชว์มันนะ โชว์หมุนมาเลย มันจะมีติดเลย นี่ติดเลยติดเลย พื้นก็เก็บไว้ อันนี้เป็นพื้นเก็บไว้ นี่คือเก่าได้ไหมได้ มันน้ำล่มเนี่ย มาจูดเลย มันก็จูด ในกล่องนึงนะ นี่ทุกคนมันนี่ก็ได้ไป กองนึงนะสองกองกองที่สองกับบี บีใหญ่ไปเลยถือว่าได้หลายเติบเลยไม่ได้ ได้นาไว้สองนานะ ขันมีงอมาคือซีบีแล้วนะมันนี่ ก็ยังมีหลายไปเลยก็บีแล้วนะเดี๋ยวไฟจูดก่อน ไฟเผาก่อนมันหกแล้วนี่ ตะเว้นกับพุทธละคำละเผาจะเอาพื้นเนี่ยเดี๋ยวไปเบะเบะพื้นมาให้ถ่านปุ้ย ไถจอดดู น่าจะมือคำมานี่ไปจูดก่อนนี่ เดี๋ยวไฟจูดก่อนจูดกองหานี่บันนี้ กองไว้แล้วก็จูดได้ นี่ทุกคนจูดไหม้หมดเลยเมื่อกี้นี่ หมดเลยนะหลายกองอยู่เลย ควันเชือช่วยๆเลย โอ้ยังเลยแต่พูดไฟยังมีดับอยู่พู กำลังจูดกองไม้มันไปไปตัดพื้นพูดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปหนพื้นขึ้นรถก่อนมานี่นะค้ำลาตะเวนกะ เพ่งไปไม้แล้วพูอันนี้ไปเอาพื้นนี้ก่อนมานี่มาไปเอาพื้นนี้แหละมือให้ถาดนะ นี่ทุกคนคือรถเรียบร้อยแล้วแต่ไม่เอาลายเลยเอาพอดีแก้เมื่อได้นะ พืชก็เพราะว่ายางรถนี่มันอ่อน ยางมันเบนแล้วยางอ่อน นี่เอา เอาประมาณนี้แล้วเอามีลายไปเลย แต่แก้พอได้ดักฟืนกันเลยเนี่ยมือให้ถ่าน คือระบาพันจุดถ่านนะ ไปมันนี่กะเมื่อทุกคนเลยค่อยกะลงไปกันนี่กะ ตั้งหน้าช่วยตาพอกี่บงมอเต็มนานะเดี๋ยวเมื่อ ขับรถเมื่อเมื่อพูดแล้วมันนี่เมื่อแวะหน้าหน้าสาวหน้าผายนี่แวะเอาเอาถ่านนี่ลง น่าจะค้ำหมดพุ่นนะ ไปเดินทางทุกคนมันก็ได้ อันตั้งแต่นี้หนบ้านก็หลายกิโลอยู่ได้ เดี๋ยวเดินทางมาก่อนเดินทางมาเลยก็ เมื่อหนบ้านก็มืดหมดแล้ว แวะนี่แวะหน้าผายนี่ก่อนยังมือหนบ้านนะ เอาถ่านลงแล้วก็มือต่อ ไป เดี๋ยวชิถ่าย บรรยากาศทางมือก่อนมานี่ ทางกะ คนข้างมันกะไม่มีกี่พุ่นไปเลยได้นี่ รถก็จะติดเลยบ่จอดอยู่ไฮลายมือเลยรถนี่ก็ได้ ลีนโฮมาแล้วนะ รถเก่าแล้วแปลงเอานะพอพอได้ใช้อยู่ นี่รถนี่นะตั้งแต่ค่อยอายุ สิบ สิบสามปี รถนี่นะตอนนี้ก็ค่อยกะเก้าเก้าสเปดเก้าละเกือบพอสามสิบไปเลย รถนี่หลายปีรถนี่เลยสิบกว่าปีรถนี่นะ โอ้นี่ ลองมันก่อน ปลาหลายมือแล้ว เพ่งจักก่อน มันจะติดอยู่บ่ขาจะขึ้นอยู่บ่นี่เพ่งลองมันก่อนติดอยู่บ่ มันไม่ติดกับบีเดเมอร์ทุกคนไหมนะอยู่นี่แหละมันนี่ โอ้ติดอยู่แล้ว หมุนหมุนอยู่ ติดเฉย ไปเลยไป โอ้โหขึ้นเลยหอมเลย มืดพอดีเลยฮอดบ้านน่าจะมืด ตอนนี้ก็มืดหมดละ นี่ฮอดแล้วทุกคนเลย ฮอดราคาเลย ไว้พอละฮอดละเพราะว่ามันมีตัวเก้าอยู่นี่นะ อาศัยตัวเก้าแล้วชูนเท่าเดียวเลย ให้ ผ่านเขียว ลงไว้ได้ทุกคนมืดแล้ว โอ้ ตะเวนตกดินพอดีไปวันนี้มือพอพอได้ช่วยมันทุกคนเลย เฮ็ดโคไปกินดอกมือนี่ก็ได้ เดี๋ยวมือพอพอได้ช่วยพอได้เฮ็ดเฮ็ดโคไปกิน ได้กินไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปหาโคมากินใช่นะเอาขาเป็ดมาเฮ็ดกินแล้วก็แล้วนะ เพราะว่าเฮ็ดเวทการแล้วก็ไม่ได้หาครบหากินทุกคนเลยไป เดี๋ยวมือพอพอได้ช่วยพอได้วันนี้ เฮิดละมือละบัดนี้ โอ้ให้กินไปละ ปลาบ่
หมกป่าเนาะ
มกป่า
หมกป่าเนาะ
โอ้ไปแต่เชฟเนาะ นึ่งเอาบ่
เห็ดหมกป่าน้อยเออหนึ่งเอา
เออ
ก็
เขาเบอร์แล้วก็มี โฮจิเคอร์แน่แต่ใคร
บักพริก
เจ้าให้กินแซ่บเจ้าเนาะ
ก็ลองเฮ็ดไปทั้งสั้นเลย
แซ่บกูงานเจ้าเฮ็ดได้ <laughs> ชูดต่างประเทศไอ้กินแซ่บได้ นี่นี่ติดแซ่บเผาหวายนี่ ผู้หวานคือแก่กันแล้วนี่ ปนจะกระปูเนาะ
ปูห้ามหมดแล้วเด้
เมื่อนะ โอ้เผาหวายจะแซ่บเลย เดี๋ยวมาซอยชิ้นเป็ดก่อนมานี่ ซอยชิ้นเป็ดก่อน โอ้ ล้างไปหั่นก่อน ลาบขาเป็ดมันได้ มันแข็งอยู่เลยนี่ มีเท่านั้นมัน อืม ยังแข็งอยู่เลย เดี๋ยวเราบัดนี้ มาโคกันมัน ลาบเป็ด บัดนี้ ให้มันเย็นก่อน เสียบเลย มามาปรุงก่อนมันนี่
เครื่องเขาโบเก่งเขาสิอยู่ได้
เลิกไม่ให้กินเหล้าแล้ว
บ่แม่
อืม
เออกับบุญน้ำหวานนะ
ผักลายขนาดเลย ผักลายล้น
ที่รถนั้นบอกบอกจะไข่บอก
อืม
บอกเชื่อหัน
เดี๋ยว
โอ้ยยังไม่เข้าอยู่
คนก่อน ตักตัวน้อยไปก็แล้ว น้อยให้กระตุ้นนอนละให้จะไปให้กินเหล้าตัวน้อยให้
คืออย่างแบบ ชี้โตนนั่น
น้อยนึง
เพื่อกิน
ใส่มันแซ่บ
มากที่กิน กินย่ามเพิ่น
เสียบ กินมันก่อน นี่ปลาเข้าก็เตรียมแล้วแล้วบัดนี้
เขากินกับ
นี่น้ำบ่าวหั่นแต่กินกับอยู่
เขากินกับได้นี่โธ่
โอ้ไปเด้อนี่
บ่คิดเลย
ปอมาคิดจนมีลมปะ
คิดได้ยังเขาคิดกินกับคิดกะ
เพชรมาคิดนะ
เพชรพอดีมีเพชรไปเลย
มาคิดเกาหลีไปนะ เห็นหรอ
คิดมาต้องคิดมาจากเมืองนอกได้แบบนี้ล่ะ
เออมาคิดง่ายเนาะ มาคิดนี่นะพัดชื่อนะ ทอดจะไข่ แซ่บมาคิดนี่ เป็นมาคิดหวาน ปูได้บ่ปูบ้านเฮากันมากินนี่ ได้บ่
ได้บ่
ได้
ได้
เออได้เนาะ คิดว่ามันเป็นดินแบบบ้านเฮาปลูกไม่ได้เลย
ได้ได้
อืม
น้ำถึง
เออ
อันนี้เลยก็กินกับมีคัดมันที่แซ่บ
กัดกับลาบ โอ้ได้กินมาคิดใหญ่แต่มันเนาะ
ซอยบังดูสักเกี่ยว
มิดมันเป็นอะไรมิดมันนะ เป็นมิดมาคิดเฮานี่บ่
มันแตกอ่อนถูก
อืม
กินมัดบ่ก็กินมัดบ่นี่
เป็นนะนี่ พอแล้วนะ
แต่กินมัดปุ๊
น้ำก็สะ
มาคิดเพิ่มคือนี่ คิดใหญ่ นี่เอามากินแล้ว ลาบเป็ดกับแซ่บของรถ เขาท้ากันมาคิดนี่
พิษเทมแล้ว
เขาว่ามันเผ็ดมาคิดสุดท้ายมีเผ็ด
หวาน
เป็นมาคิดหวาน เจ้าเว้ย
แซ่บ
เสี่ยวขี้ใหญ่น่ะ
อืม